งวดนี้ ศูนย์บอกว่ามีมีสิบสี่ค่ะ สิบสี่อีกครั้งค่ะ
น้ำขลุกขลิกแบบนี้เหรอคะ
อืมไม่ยังจะใส่น้ำยานางอยู่
อ๋อ
แกงหน่อไม้ใส่หม้อค่ะ แกงหน่อไม้ใส่หม้อนะไม่ใช่ผักชะแงะผักอีตูยานาง
แกงหน่อไม้บ่ใส่ยานาง
อันนี้อันนี้ตอนนี้ใส่ยังไงไปบ้างคะเนี่ยหน่อไม้กับ
นี่นะ ใส่พริกไปแล้วนะเนี่ย
ใส่พริกแล้วแล้ว
อืมใส่เห็ดเดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งกลัวมันขม
เห็ดอันนี้เห็ดหูหนูเหรอ
จ้า
ตอนนี้มีอยู่แค่สามอย่างใช่ไหมคะ
อืม
น้ำเออหน่อไม้เห็ดหูหนู
อืมเห็ดใส่พริกไปแล้วนะ
แล้วก็พริก
พริกได้ใส่ไปแล้วนั่นน่ะ
ยายเก่งทุกอย่างฮ่าฮ่า
พริกอะไรคะ
ตำพริกเขียวใส่แล้ว
ยายเก่งทุกวันเลยฮ่าฮ่า
พริกนี่แหละ ตำใส่แล้ว
เก่งเรื่องอีหยังคุณปณไซ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายพูดไปอ่าบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจคุณปณไซก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
อืม
อย่าไปถือสาอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าไปซ่าคนเมาเด้อ เมาอะไรรู้หรือเปล่า <laughs> พอล่าบอกเอาก้างปลาใส่แทนไปก่อนค่ะ
ใส่เพิ่มใช่ไหม
ไม่เผื่อใครอยากกินลูกมัน
ยายพรุ่งนี้จะแจกของน้ำท่วม
อ๋อ
ใส่ลูกโดด
ไปกับลุงหรือ
อ๋อ
นี่เพื่อนเอิญมาใส่ลูกโดด
เปล่า
อ๋อเหรอคะอ๋อ
นะแม่แกงหน่อไม้ใส่ลูกโดด
น้องนางมานา ไปสิคะถ้าคุณยายไม่ไปมันก็ไม่แล้ว
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดร้อยเกิน
รักตารักตาถาม รักตาถามากแต่ยาเราคอยนั้นที่ส่งเคอรี่ให้ผู้ใดรักตาถาน่ะ แดงกำลังอ่า อยากกินน้ำ กำลังหวาที่อายส่ง มอบให้แม่ส่งโยง บอกจันหอมผมกำลังกินยำหนอ
จะใส่ข้าวเบือแล้ว
วันว่าแน่นอน
ข้าวเบือใส่ข้าวเบือค่ะใส่ข้าวเบือ
เพราะควันจากใจ
ใส่ข้าวเบือแล้วค่ะใส่ข้าวเบือ
จากไปดวงนี้ที่มันระเมอ
ข้าวเบือนี่มันคือมันทำมาจากอะไรอะข้าวเบือ
ก็ข้าวที่เราแช่นะ
คิดถึงเธอไม่มีวัน
อืม
ลืม
ใส่ข้าวเบือ
อ่านภาษาเหนือหน่อยยาย อ่านบ่เป็นเจ้า นางเอกหมอรำเสียงเจ๋วค่ะ ไฟ
อืมคนไม่ใส่กัน
ดวงทิพย์หัวใจเบาเบา
ใส่ข้าวเบือค่ะใส่ข้าวเบือ
เมื่อยังเป็นของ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 
แกงบ่คือกันเด้บางคนเพิ่นสิต้มเห็นน้ำ
ไปหากินน้ำก็ขอให้
อืม อันนี้ใบยะนางเนาะ
น้ำยะนาง ลงไป ใส่ยานางลงไปแล้ว น้ำเริ่มเขียวแล้ว
ยายจ้าหนูดูยายทุกวันจ้า เจอตาถาแวบๆเองค่ะ สวัสดีจ้าน้องฟ้าใส
อันนั้นอะไรคะบวบ
บวบ
นางเอกหมอลำค่ะ
ใส่บวบค่ะ
ใส่บวบไปเลยบวบนี่สุกก็กินได้แล้วใส่ปลาร้าเข้าไปก็กินได้แล้ว
อืม อย่างเงี้ยไม่อ้วนเลยเนาะ ไม่มีอะไรอ้วนเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรอ้วนเลย
ดันดันเด้อ อย่าลืมซามาดีพีทแล้วก็
แม่คอยบริใส่น้ำลายนะ ใส่ชูรส
ใส่ใส่ผงชูรสนะ
คอแห้งเสียงบดี
จ้า
คะ
ใส่ให้ใส่ไปแล้วล่ะ รอให้มันเดือด
ไม่ครับ
ฮะ
ใส่ใบอะไรนะคะ
ไม่ได้
ใบผักสะแงงแล้ว
มันไม่มาครับ มันไม่มา
ใส่
ก็ผักสะแงะ
อายังไม่มาเลยแต่เอฟเหรอ
สะแงะใส่ผักสะแงง
สะแงะสะ
ก็ไล่สิ
แล้วก็
แงง
สะแงะ
ครับกำลังจะไลฟ์แต่มันหลุดไม่สามารถเชื่อมต่อได้
จ้า
ไม่มาสร้างว่ามาเชื่อมน้ำข่อยนี่ ข่อยก็คือได้แท้สะ
อื้อหือ
ได้อยู่คนเดียวกลับบ้านแล้ว
เขาเรียกว่าแกง
ฮะ
แกงเปิด
ไม่ได้ครับ
แกงเปอะค่ะ
จ้ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ได้ได้ไปได้ไป
แยกแกงเปิด
ข่อยข่อยก็คือไล่ได้เงือดไหล ของผู้อื่นเขาไล่บ่ได้ได้ข่อยไล่ได้โอ้แสดงว่าเอฟซีนี่มักข่อยหลาย
คือ ของป้าจำลองยังมีไฟอยู่เนาะผมหมดไฟแล้ว
รอบวบมันสุก แป๊บหนึ่งก็กินได้แล้ว
โอเค อันนี้ก็สุกเรียบร้อยเรียบร้อย
แต่หนูจะใช่แต่หนูจะใส่ใบยะนางใหญ่อันนี้ใส่ปลาร้าทีหลัง
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข่อยบ่ไปสู้มาเจ้าเราพยานตีเหลืองเจ้าสูบย
อ๋อเดี๋ยวเหลือใส่ปลาร้าค่ะใส่ปลาร้า
เพราะว่าถ้าใส่ใส่น้ำปลาร้า
า
เพลงนี้ร้องได้ไหม
ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าค่ะ
ก่อนนี้เคยมีแม่น้ำว่าเดือนเอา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 
ได้ได้ได้
อันนี้มันปลาร้าสุกแล้วไม่เป็นไร
ใส่ปลาร้า
เพราะตัวนี้มันเป็นปลาร้าต้ม
ต้มบรรเลงไปหา
อืมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเป็นปลาร้าดิบต้องใส่
จันแรม ว่า
ก็ใส่เหมือนกัน
ตอน
คนที่เคยหอมแก้มยังรัก
แต่ว่าใส่แล้วก็ให้มันเดือดอันนี้ก็ค่อยเอาลง
อืมอืม
จันแรมไม่มีสิ่งค่ะค่อยมาที่น้ำบอก
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ใช่ เสร็จแล้ว เหลือแค่ปรุง
เรียบร้ อย เรียบร้อยแล้วนะคะ
กินได้เลย คนเหมือนกันยามกันทำไมผู้หญิง
เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกับช่องนิก้า channel ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ว้าวไม่มีน้ำ